ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ อ่าสวนผักแปลงดินขอนแก่นนะครับมื้อนี้เป็นมื้อที่เฮาได้ อ่าเก็บผักถือว่าเป็นแปลงสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าตลอดระยะเวลาสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ สวนผักแปลงดินขอนแก่นเฮาก็มีโอกาสได้ส่งมอบสุขภาพ นะครับให้กับลูกค้าทุกท่านพี่น้องทุกท่านนะครับได้ อ่ารับสุขภาพดีๆนะครับได้ผักที่ปลอดสารอีหลีจากแปลงเฮานะครับ มื้อนี้โอกาสดีๆแบบนี้นะครับยามมื้อแลง กับอยากสิขอมอบเสียงเพลงนะครับแทนคำขอบคุณนะครับในรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวพบกันรุ่นใหม่นะครับแปลงนี้เฮาสีเขียวอีกเทียหลังวาเลนไทน์หรือ บุญข้าวจี่นะครับประมาณสัก ประมาณวันที่ยี่สิบขึ้นไปกุมภาขึ้นนะครับเดี๋ยวแปลงเทียนู่นอีกนะครับนี่ก็สีเขียวเต็มตาอีกเทื่อนึงนะครับมื้อนี้มอบบทเพลง ทิมไทยเอาไว้นะครับให้คิดถึงกันไม่ยามมาหากันอีกเทื่อนะครับหลังบุญข้าวจี่นะครับ ครับถิ่มไทยด้วยบทเพลงนี้นะครับ มายามมาหากันอีกเทื่อนะครับหลังบุญข้าวจี่นะครับประมาณจากวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับติดตามชม ภาพต่างๆนะครับสีนำขึ้นทั้ง เพจของสวนผัก แปลงดินขอนแก่นเฮาอีกเทื่อนะครับแล้วพบกันนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ